ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับเรียนเชิญเข้ามาครับ นะฮะเรียนเชิญพี่น้องประชาชนที่สนใจ ข้อมูลข่าวสารก็ นะครับ เรียนเชิญกันเข้ามานะครับทุกท่านครับ สัญญาณอะไรชัดเจนไหมก็แจ้งกันหน่อยนะครับ ทักทายนะครับ นะครับ นะครับ นะครับเมื่อคืนนี้แม่น้ำหนึ่งไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งเขาเรียกอะไรแม่น้องชมพู่ แม่น้องชมพู่แล้วก็คุณอัจฉริยะก็มาที่สำนักงานผมที่รามอินทรา ก็มานั่งไลฟ์สดกันก็มีโอกาสได้คุยกับแม่น้องชมพู่ นะครับเธอก็ตั้งใจทำมาหากินก็มีเพจของเธอลองเข้าไปนะเพจแม่น้องชมพู่ทั้ง Facebook YouTube ก็ขายของนะ ลูกเธอตายเนี่ยคนอื่นได้ประโยชน์บางคนก็เป็นคนดังไป ยูทูบเบอร์ก็ได้งานทำทนายบางคนก็ได้ช่อง YouTube ไป ทุกคนก็หากินกับ เขาเรียกอะไรความตายของน้องชมพู่ได้เด่นดังได้เงินได้ทองแต่แม่น้องชมพู่เนี่ยทนทุกข์ทรมาน เธอไม่ได้รับเงินบริจาคเธอก็ทำมาหากินของเธอปกติ เธอก็สู้ชีวิต นะครับเมื่อคืนนี้ผมได้มีโอกาสคุยกับเธอประมาณสัก1 ชั่วโมงที่สำนักงานทนายคลายทุกข์ที่รามอินทราเนี่ย นะครับเธอเป็นผู้สูญเสียแต่คนที่เป็นผู้ต้องหาหรืออะไรต่างๆก็กลายเป็นเซเลบกลายเป็นคนดังไปได้เงินได้ทองมี FC จำนวนมาก ยูทูบเบอร์ก็ได้มีช่องทางในการทำมาหากินหลังจากการตายของเธอ นะครับ ก็หวังว่าคดีนี้เธอจะได้รับความเป็นธรรม ทนายความบางคนก็ได้ช่อง YouTube ขึ้นมา1ช่องก็อาศัย FC ของ นะผู้ต้องหาในคดีน้องชมพู่ ทุกคนได้ประโยชน์หมดแต่แม่น้องชมพู่นั้นมีแต่ความเสียใจ นะครับ1 ปีที่ผ่านมาเธอมีแต่ความเสียใจเมื่อวานนี้เธอเล่าให้ผมฟังเพราะฉะนั้นก็ ฝากทุกคนที่จะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวคดีน้องชมพู่เนี่ยเห็นใจผู้สูญเสียบ้าง อย่าไปเห็นใจผู้ต้องหาเยอะเพราะผู้ต้องหานี่มีกองเชียร์เยอะ มีคนโอนเงินโอนทองให้ นะครับ นะ เราควรจะเห็นใจผู้สูญเสียนะครับมีคนถามเรื่องน้องชมพู่นี่ก็ฝากไว้เป็นกำลังใจให้แม่น้องบ้าง จะพูดจาอะไรต่างๆเนี่ยคำนึงถึงจิตใจเขาบ้างอันนี้ก็ฝากไว้ ครับ นะครับก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับข่าวล่าสุดจาก ทีวีตำรวจผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ตรวจที่เกิดเหตุปาระเบิดขว้างใส่บริเวณป้อมทหารพราน นะครับ ป้อมทหารพราน ที่ไหนเนี่ย ที่ตำบลเขาตูมอำเภอยะหลังจังหวัดปัตตานีโอ้โห นะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ51 นาทีเพจอีจันบอกว่าผู้ป่วยโควิดหนีจากโรงพยาบาลสนาม ขึ้นรถตู้จากจันทบุรีไประยองเนี่ยคนเรามันไม่อยากจะอยู่อะนะโดนกักมันก็เหมือนติดคุกอะนะก็พยายามที่จะหลบหนีกันเนี่ยนะครับใครเจอก็ช่วยแจ้งตำรวจด้วยนะครับเขามีภาพมีอะไรมาด้วยจากเพจอีจันเมื่อ51 นาที นะครับเนี่ยรู้สึกจะเป็นผู้หญิงนะ ขึ้นรถตู้จากจันทบุรีไประยอง นะครับ หนีจากโรงพยาบาลสนามจันทบุรีไปขึ้นรถตู้ ไปบ้านเพระยองนะครับนะใครได้ยินเสียงผมพูดเนี่ยลองเข้าไปดูที่เพจอีจันหรือเข้าเพจทนายคลายทุกข์ก็ได้นะครับ ขึ้นรถตู้ไปบ้านเพระยองแล้วครับ เนี่ยรู้สึกจะเป็นผู้หญิงใส่แว่นเนี่ยนะ เนี่ยมันก็หนีออกไม่มีใครอยากอยู่อะนะเหมือนโดนติดคุกกับพูดง่ายแต่ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคม นะต้องรับผิดชอบต่อสังคม นะครับ19 ชั่วโมงสำนักข่าวอิสลาบอกว่าหนี้ครัวเรือนสูงสุด นะในรอบ18 ปีทะยาน 14.13 ล้านล้านโอ้โหหนี้สินประเทศชาติ ตายหากี่รอบมันจะใช้หนี้หมดกันเนี่ย ตายหากัน7 ชั่วโคตรจะใช้หนี้หมดหรือเปล่าวะเนี่ย รัฐบาลไม่เห็นแถลงความจริงเนี่ย หนี้ครัวเรือนสูงสุด รอบ18 ปีทะยาน 14.13 ล้านล้านเอาหัวล้าน2หัวล้านเลยอะ ผลสำรวจยังพบว่าสินเชื่อที่ครัวเรือนต้องการ รับความช่วยเหลือส่วนใหญ่เป็นสินเชื่อบัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคลคิดเป็นสัดส่วน 45.3% ก็คือหนี้บัตรเครดิตนะฮะ รองลงมาคือเช่าซื้อ 25% สินเชื่อบ้าน 14% โดยประมาณ แนวโน้มปี 64 ศูนย์วิจัยธนาคารกสิกรไทยปรับทบทวนตัวเลขประมาณการ มาอยู่ที่ 90-92% ต่อ GDP จากกรอบเดิม 89-91% ต่อ GDP โอ้ฟังแล้วก็แบบลำบากนะมีแต่คนเป็นหนี้ เพราะนั้นใครก็แล้วแต่ไม่เป็นหนี้ดีที่สุดครับ มีรถหลายคันติดหนี้เช่าซื้อก็ไปคืนไฟแนนซ์ซะ นะนั่งแท็กซี่นั่งแก๊ปนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ได้ประหยัด ลดต้นทุนไม่มีภาระหนี้เรายังพออยู่ได้เก็บเงินไว้เงินทองหายาก นะครับเนี่ย โอ้โห นะหนี้สินที่มากที่สุดคือบัตรเครดิต 45% โดยประมาณรองลงมาก็คืออะไร นะเช่าซื้อค่างวดรถยนต์ไม่ไหวเอาไปคืนนะ 25% โดยประมาณต่อมาก็ผ่อนบ้าน 14% โดยประมาณ โอ้โหหนักเลยนะ เนี่ยรายการเราให้ความรู้กับประชาชนแล้วเข้ามาแล้วก็แชร์กันเยอะๆนะเป็นรายการที่มีประโยชน์รายการเนี้ย พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์ข้อมูลข่าวสารอะไรที่อยากรู้เนี่ยผมจัดมาให้หมดที่เพจทนายคลายทุกข์ นะช่วยกันเยอะๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไปข่าวสารดีๆทั้งนั้นนะ นะครับก็หวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์นะครับ โอ้ยจุกรูนะ จุกรูกันนึกว่ากันนะ ก็วันหยุดวันอะไรก็ออกกำลังกายพักผ่อนนั่งสมาธินะ หาอาชีพพิเศษขายของทางออนไลน์อะไรก็ว่าไป นะหาอาชีพเสริมอย่ามานั่งบ่นนั่งอะไรอยู่มันไม่ได้อะไร นะ ขายของขายอะไรกันไปอาชีพพิเศษจะได้มีรายได้ นะชีวิตจะได้เดินต่อไปไม่มีใครช่วยเราได้หรอก นะ นะครับ เอาละครับได้เวลาพอสมควรแล้วนี่กี่โมงรู้ปะเนี่ย 12:40 น.วันนี้ก็ลากันแค่นี้นะครับวันหยุดจะไปเอาหนักมากเลยเดี๋ยวยับ ก็ออกกำลังกายรักษาสุขภาพใส่แมสตลอดเวลา นะครับไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปสังสรรค์อะไรกับเพื่อนจะนั่งกินเหล้าดื่มสุราก็อยู่บ้านเหมือนผมเนี่ยผมก็นั่งดื่มไวน์อยู่บ้าน นะแล้วก็กินคนเดียวครับ นะมีหมาเป็นเพื่อน2ตัวไอเฮงไก่ไร มันก็ตีนสะกิดพ่อพ่อ นะขอกูสักเป๊กเนี่ยบอกไม่ได้อย่าทะลึ่ง ไวน์สำหรับพ่อคนเดียวจุกรูนะครับ นะผมก็นั่งกินอยู่คนเดียวแล้วอยู่กับหมาเนี่ย ไม่ต้องไปสังสรรค์อะไรใครเยอะเราอยู่บ้านอยู่ช่องนะ ครับผมก็คุยกับหมาก็มีอะไรก็คุยกับมันเนี่ย พูดอะไรไปมันก็พยักหน้าเพราะแม่งฟังไม่รู้เรื่อง นะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรใครมากครับก็ระมัดระวังตัวกันหน่อยนะตอนนี้จะไปหวังใครก็ไม่ได้หรอก หวังรัฐบาลก็ไม่ไหวแล้ว นะ เดี๋ยวถามอะไรไปมันก็นะจ๊ะ นะครับ Take me home คันที่รถนั่นนะไปนู่นน่ะนายกเราไปนั่นแล้วไปไกลแล้วกลับไม่ได้แล้ว ตอนนี้ถึงภูเก็ตแล้วไม่รู้กลับหรือยัง ก็ฝากกันไว้ดูแลตัวเองนะครับ หารายได้เสริมนะครับมีอะไรที่พอจะทำได้ก็ทำแต่ไม่ใช่ไปค้ายาบ้า นะครับนะ ทำอาชีพสุจริต นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายอะไรลดได้ก็ลดหนี้สินอะไรก็ลดลงไป นะครับลดลงไปอะ ใช้จ่ายกินเกินอะไรต่างวันละ3 มื้อก็เหลือ2 มื้อ นะครับต้องประหยัดนะช่วยกันนะทุกคนต้องช่วยกันมันก็ยังพออยู่ได้ มีข้าวกินมีบ้านซุกหัวนอนก็พอแล้ว ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนัก ใช้ชีวิตธรรมดาไม่ต้องหรูหราแล้วก็พวกดารานักร้องคนดัง ไม่ต้องอวดร่ำอวดรวยกันนักโอ้โหใส่เสื้อผ้าราคาแพงกินหรูอยู่สบายนั่งบนเรือยอชต์ โชว์ทรัพย์สินโชว์ iPhone โชว์รถป้ายแดงอะไรพวกนี้ก็ อย่าโชว์มากนะ เพราะคนอื่นเขาเดือดร้อนอยู่อย่าอวดร่ำอวดรวยพวกดารานักร้องคนดังอะไรทั้งหลายอย่าอวดโหใส่เท่เสื้อผ้าราคาแพงนั่ง โรงแรมหรูอะไรต่ออะไรเนี่ยเราก็เบาๆลงนะครับในประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ให้ดารานักร้องเนี่ยอวดร่ำอวดรวยนะถ้าใครอวดร่ำอวดรวยเนี่ยเขาจะไม่ให้ รับงานแสดงเลยเพราะว่ามันก็เหมือนว่าคนอื่นเขาลำบากอะนะพวกมึงก็มาอวดร่ำอวดรวยเขาน้ำลายไหลบั่นไส้กัน ก็ฝากไว้ชุกนี้คนลำบาก โจรก็จะปล้นบ้านอวดร่ำอวดรวยทั้งหลายนะ ก็ฝากกันไว้แค่นี้ขอให้มีความสุขวันหยุดสวัสดีครับสวัสดีครับ